ยินดีด้วยจริงครับผม
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก ได้รางวัลใหญ่สุดเลย สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับทุกคน
น วันนี้นะคะเราจะไปแคมปิ้งกันที่
วายโยแคมไลฟ์
Wayo Camp Life อยู่ที่จังหวัดนครนายกใกล้ๆนี่เองนะคะ ใช้ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ 120 โลเองนะ ก็สักประมาณเกือบๆ2 ชั่วโมงก็น่าจะถึง
ครับผม
วันนี้ค่ะมีความพิเศษเลย
พิเศษยังไงครับ
เพราะว่าเป็นการ meeting ของกลุ่ม Coleman Cross Dome 270
โอ้ my god
เล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ คือเราจะเห็นน้องเต่าอะค่ะ กางเรียงกันเป็นตับเลยนะ น่าจะเกือบ 80 หลังได้
โหอยากเห็นแล้วนะเนี่ย
น่าจะสวยมากๆแน่ๆเลย บางคนนะคะก็มากางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ บางคนก็ออกตั้งแต่ตี 3ตี 4 วันนี้เราก็เลยว่าจะตามเทรนออกแต่เช้าหน่อย
อืม กี่โมงครับ
9 โมง
ว้า
<laughs> ปกติเราออกกัน11 โมงนะ นี่9 โมงก็คือเช้าแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวเรารีบไปดูเส้นทางเราก็ไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะทุกคน
ไปกันเลย
สำหรับการเดินทาง แพรมาทางเส้นรังสิตนครนายกหรือเส้น 305 โดยวิ่งบนถนนเส้นนี้ 60 โล แล้วเลี้ยวซ้าย ตรงไปประมาณ 2 โล เจอไฟแดงที่ 2 ตรงแยกโรงพยาบาลนครนายก ก็เลี้ยวขวาเข้าสู่เส้น 3049 อยู่บนถนนเส้นนี้อีก 17 โล โดยเราจะเจอแยกประชาเกษมก่อน ก็ตรงไปอีก 10 โล เจอแยกสาลิกา ก็เลี้ยวขวา แล้วตรงไป 7 โล จนเจอแยกเขื่อนท่าด่าน เลี้ยวขวาเข้า 4016 ตรงไป 700 เมตร เลี้ยวขวา ตรงไป 300 เมตร จะเห็นป้ายวาโยแคมป์แล้วมีลูกศรสีแดงชี้ไปทางขวา เลี้ยวขวาเข้ามา 350 เมตร จนเจอป้ายวาโยแคมป์ หลังป้ายจะเป็นลานจอดรถ ลานจอดรถกว้างมาก แบ่งโซนเป็นล็อกอย่างเป็นระเบียบ เพียงพอสำหรับชาวแคมป์ทุกท่านอย่างแน่นอน เลยลานจอดรถเข้ามา ทางซ้ายจะเป็นห้องน้ำ หน้าห้องน้ำจะมีรถเข็นขนาดใหญ่ให้บริการฟรีถึง 6 คัน เข้าห้องน้ำมาจะเจอห้องน้ำชายก่อน มีทั้งหมด 6 ห้อง เป็นห้องส้วม 3 ห้อง ห้องอาบน้ำ 3 ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย และมีโถปัสสาวะ 3 โถ รอบๆห้องน้ำจะมีโต๊ะไม้โต๊ะหินอ่อนให้นั่งพักชิลๆ ถือว่าดีมากเลยค่ะ หลังห้องน้ำชายจะเป็นห้องน้ำหญิง มีทั้งหมด 9 ห้อง เป็นห้องส้วม 5 ห้อง ห้องอาบน้ำ 4 ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นกัน ที่แพรชอบมากเลยคือตรงอ่างล้างหน้าจะมีไดร์เป่าผมให้ด้วย เป็นห้องน้ำที่ดูดีพรีเมียมสวยเก๋มากค่ะ ออกจากห้องน้ำมา ด้านซ้ายจะเป็นจุดล้างจาน มีอ่างล้างจานเยอะถึง 4 อ่าง น้ำไหลแรงดีค่ะ กระท่อมน้อยตรงนี้คือคาเฟ่ จุดลงทะเบียน และจุดติดต่อสอบถาม ตอนเช้าจะมีชุดอาหารเช้าเป็นไข่ลวกและปาท่องโก๋ขายชุดละ 30 บาท พลาดไม่ได้เลยนะคะ แถมยังมีกาแฟโอวัลตินน้ำร้อนให้บริการฟรีอีกด้วย ถัดมาก็จะเป็นโซนลานกางเต็นท์ทั้งหมด โดยลานกางเต็นท์ที่นี่จะมีทั้งหมด 3 โซน รวม 37 ล็อก เขาจะตีเชือกแบ่งล็อกไว้ให้อย่างชัดเจน โซนสนามหญ้าที่เราเห็นอยู่นี้คือโซน B มี 16 ล็อก ขนาดพื้นที่ต่อล็อก6คูณ12 เมตร พักได้ 4 ท่านราคา 1,000 บาท เป็นลานหญ้าเห็นวิวเขาและดวงดาวยามค่ำคืน ตอนนี้เต็นท์อาจจะเยอะหน่อย เดี๋ยวท้ายคลิปแพรมีภาพลานและวิวหน้าเต็นท์แบบโล่งๆให้ชมค่ะ ไปดูโซนต่อไปกันเลย ถัดจากโซน B เข้าไปทางฝั่งลำธารจะเป็นโซน A มี 16 ล็อกเช่นกัน ขนาดพื้นที่ต่อล็อก6คูณ12 เมตร พักได้ 4 ท่านราคา 1,200 บาท เป็นลานหญ้าใต้ต้นไม้ ด้านหน้าเป็นวิวลำธารฟังเสียงน้ำไหล ให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ และโซนสุดท้ายคือโซน R เป็นโซนยอดฮิต เพราะเป็นโซนติดลำธารวิวภูเขา มีเพียง 5 ล็อก พื้นที่ต่อล็อก 3.5คูณ12 เมตร พักได้ 4 ท่านราคา 1,200 บาท ที่นี่ยังมี car camp ด้วยนะคะ อยู่ถัดจากลานจอดรถ เป็นลานหญ้าวิวภูเขา ราคาท่านละ 250 บาท สำหรับลูกค้า Walk-in ที่ไม่ได้จองล็อกมา คิดค่ากางเต็นท์ 250 บาทต่อคนต่อคืน ล็อกไหนว่างเลือกกางได้เลยค่ะ จุดต่อไฟและจุดทิ้งขยะมีเพียงพอ แนะนำความยาวสายไฟ 50-20 เมตรนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีฟรี เช็คอินเที่ยง เช็คเอาท์เที่ยง นำสัตว์เลี้ยงเข้าได้ มีเต็นท์ให้เช่าพร้อมเครื่องนอนราคา 500 บาทพักได้ 2 ท่าน มีพัดลมให้เช่า 50-100 บาท มีสายไฟให้เช่า 50 บาท แต่มีจำนวนจำกัดนะคะ มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่าย แอร์เคลื่อนที่ไม่เกิน 9,000 BTU คิดราคา 300 บาท งดส่งเสียงดังหลัง 4 ทุ่ม มีหมูกระทะชุดละ 400 บาท อนาคตจะมี Wi-Fi และกาแฟสดค่ะ
ตอนนี้บ่าย 2นะคะทุกคนอุณหภูมิตอนนี้ 32 องศานะ จริงๆแพรมาถึงตั้งแต่เที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่ากางเต็นท์ก็เพิ่งเสร็จกัน โชคดีมากที่เราได้ที่แบบที่ดีอะที่ใต้ร่มไม้แล้วก็ติดวิวน้ำด้วย วันนี้เรามากับพี่ตั๊กนะคะ เพจลุยแคมป์แต่พี่ตั๊กก็คือมาถึงตั้งแต่9 โมงแล้วค่ะ เขาก็ไปดูอุปกรณ์กันค่ะคุณตั๊กกับคุณพีนะ ยังไงก็ฝากเพจพี่ตั๊กด้วยนะคะจะบอกว่าอันเนี้ยพอเต็นท์โคแมนเขา กางเรียงกันเนี่ยมันสวยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู รอบๆแพเนี่ย ก็คือเป็นแบบ เดี๋ยวจะพาไปดูภาพบรรยากาศนะ แต่ว่ารอแป๊บหนึ่งรอให้แดดร่มก่อน หน้าเต็นท์แพก็จะเป็น น้ำวิวน้ำแบบนี้เลยนะ สวยมาก ส่วนด้านหลังก็คือ เป็นเต็นท์ เป็นเขาเรียกว่าเป็นดงเต็นท์โคแมน เดี๋ยวจะพาดูคร่าวๆก่อนว่ามันจะประมาณนี้ นี่ยังมากันไม่หมดนะ ตอนที่แพรมาก็คือเหลืออีก 50 เต็นท์นะคะ ที่ยังไม่ได้มาลง นี่ไง เรียงกันสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ
ครับแล้วก็ตรงไปอีกก็จะถึง
ถ้าเรามาอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่าครับ
ตรงนี้จะมีร้านต้นไม้
ใช่ครับ
พอตรงนี้ไปมันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพี่แล้วก็มีร้านต้นไม้อีกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ บ่าย 3ดูค่ะ แล้วก็มีดนตรีแล้วนะตอนนี้ พาไปชม ที่เขามาเล่นดนตรีนะ
สำหรับลูกค้าที่เพิ่งมานะครับ ผมขายผ้าด้วยนะครับ
นะคะเขามีดนตรีด้วยนะ
ผืนละ300นะครับ แต่พิเศษวันนี้250พอนะครับ
ขายผ้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวพาชมก่อนรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย นี่เป็นลานจอดรถ โซนนี้จะเป็นโซนร้านค้านะคะ นี่ลานจอดรถ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้า เดี๋ยวพาเยี่ยมชมร้านค้าหน่อย นี่นะคะร้านค้า มีอะไรบ้าง อุปกรณ์
ไม่ได้ขายนะ แต่ว่าซื้อมา390แต่ตอนนี้เห็นในเพจ
อันนี้ของแชมพูนะคะ อ๋อเสื้อ อันนี้เดี๋ยวต้องพาคุณบีมา อันนี้เปิดกี่โมงคะนี่ เปิดกี่โมงคะอ๋อเปิดแล้วเหรอคะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้ก็คือปลาหมึก บาร์บีคิวนี่นะ อ้าว อันนี้เป็นอุปกรณ์เต็นท์นะคะ อุ้ย ต้องชวนพีมาดูแล้ว อุปกรณ์ก็คือเยอะมาก อันนี้ของกินนะคะ เป็นชีส หมดแล้ว น่าจะยังมากันไม่ครบ นี่ค่ะ แก๊งโคแมนของเรา แก๊งโคแมน นี่นะคะ สวยมาก
อืม
น่ารักอ่ะ
กินเข้าไป
นี่ ทำตามทุกคำสั่งเล่
อืม
ใส่ไฟ
หอมก่อนหอมก่อนไม่เอาหอมก่อน
หอม โอ้หอมด้วย ทำทุกคำสั่ง
หอมด้วยเหรอ ตอนแรก ไปถามร้านค้าครับแล้วว่ามีน้ำมันพืชไหมเขาบอกไม่มี ทีนี้ผมว่า ที่ร้านไข่ลวกตรง
ทุกคนคะ ตอนนี้แพรอยู่กับพี่หนุ่มเจ้าของ Wayo Camp Life นะคะ เดี๋ยวพี่หนุ่มเขาจะมีโปรโมชั่นมาแจกทุกคนด้วยค่ะ
ก็สำหรับลูกเพจนะครับแพรวีย่าพาเที่ยวนะครับ ผมจะลด ทั้งโซนนะครับ ทุกโซนจะลดจากหน้าเพจ 200 บาท ทีนี้เรื่องรายละเอียดหรือว่าราคาที่พักให้เข้าที่ Wayo Camp Life ย้ำอีกทีนะครับ Wayo Camp Life ทุกล็อกผมจะลดให้ 200 บาท ถ้าแจ้งมาจากแพรวีย่าพาเที่ยวนะครับ ครับผม
สุดยอดเลยครับพี่
สุดยอด
ครับผม
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะทุกคนได้ส่วนลด
ครับ
200 ด้วยนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณพี่หนุ่ม
ขอบคุณ
มากเลย
มากเลยนะ
ครับขอบคุณครับครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สุดยอดเลยค่ะทุกคน ถึงได้ยังแอดเซเว่น
ได้ครับ
สั่งอะไร อยากจะโชว์ให้ทุกคนดูนะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงเวทีกันนะคะ ตอนนี้เขาจะมีจับรางวัลกันด้วย เราไปเอาเก้าอี้มานั่งกันไหม
ครับได้มาแล้วก็ จะมีของรางวัลของ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
Outdoor Style ครับที่ให้
เนี่ยทุกคนมานั่งกัน แบบว่า
Outdoor Style นี่ ให้กระเป๋าแก๊สมาค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ครับ 37 1 37 2 60 นับ
เหลือง เหลือง 37 ชมพู 60
1 60 นับ 2 ครับโอเคเห็นไหม
มาครับมาเลยเสาอลูมิเนียมมูลค่าพันกว่าบาท
เยี่ยมนะครับ พันฝ่า
พันฝ่า
1 ครับ
ชมพู 12 ครับใครถืออยู่มาเร็วเสาอลูมิเนียมเป็นของคุณแล้วมาเร็ว68ครับผม
12นับ 1 ครับ 12 นับ 2 ครับ เอา 68 นับ 2 ครับ
ตะเกียงโคแมนเป็นของคุณคุณอยู่ไหนครับผม
เอา 68 นับ 3ครับเชิญครับ จบรางวัลนี้ก็ฟังเพลงสักนิดนึง
เดี๋ยวผมขอล้วงแบบลึกๆหน่อย
นะครับ
กี่คืนแล้วหนอ เราจงรู้ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันอยู่ใช่ไหมที่คอยจะคอยจะคอยจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา โอ้ยไฟสวยงามมากนะฮะ ขอบคุณมาก คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ อดโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ จะเก็บมันเอาไว้ในใจ เมื่อครั้งมีเธอและฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไง Baby I love you หัวใจไอมันเรียกร้อง ห้องดังๆข้างในว่าโดดิดงละดิโดดิดงละมันเต้นบ่ตรงลงโตดลงทงเด่นโดดิดงละมาได้เห็นหน้ามนวันลังเสือกระมงเทงโมเทงมงเด่นโดดิดงถ้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเราฉันคงแพ้พ่ายแพ้ให้เธอทุกเรา
เหลือง78ครับผมกระเป๋าใบสุดท้ายเป็นของคุณครับผมชูมือแล้ววิ่งมาหน้าเวทีเลยฟ้า41ครับตะเกียง LED เป็นของคุณนะครับผม
41 ครับ 41นับ 2 ครับ1ครับ
นับ
ชมพู85นะครับตะเกียงเป็นของคุณครับผมยกมือแล้วมา
85 นะครับ
85ครับ
หน้าเวทีเลยฟ้า05นะครับตะเกียง LED โคแมนเป็นของคุณครับผม
05นับ 2 ครับ
สองรายการนี้จะเป็นของร้าน Outdoor อารีนะครับ จะเป็นตะเกียงตัวนี้นะครับ ราคา1,400แล้วก็ชุดเครื่องจานตัวนี้นะครับ ราคาหน้าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ2,900 นับ
ฟ้า 51ครับผมฟ้า51 จานเป็นของคุณครับอยู่ไหนยกมือเลย
51 นับ 2 ครับ
มาแล้วครับ
51 ครับ
ฟ้า 54นะครับ
หนึ่งครับ
54นับ
ผมแก้วโคแมนเป็นของคุณครับยกมือแล้ววางหน้าเวทีเลย
54นับสองครับ
มาแล้วครับ
อยู่ไหนครับชมพู44กระเป๋าโคแมนสีชมพูธรรมชาติเป็นของคุณ
ครับ 44นับสองครับ
ยกมือแล้วมาหน้าเวทีด่วนเลยครับ
44ครับมาเลยครับ
ชมพู 73ครับผมสมอโคแมนเป็นของคุณ
ครับ
ชมพู87นะครับผม
นับหนึ่งครับ
87ครับ
เสาเป็นของคุณยกมือแล้ววิ่งมาเลยครับผม
87นับสองครับ
ต่อไปเป็นรางวัลใหญ่ครับเก้าอี้เลแชร์จากโคแมนนะครับสีแดงนะครับราคา 3,100 บาทนะครับเอา
หนึ่งครับ
เหลือง88เก้าอี้โคแมนเป็นของคุณนะครับยกมือแล้ววิ่งมาหน้าเวที
88 นับสองครับมาครับ88 ครับ
มา
เลย
ตัวต่อไปก็
เหลือง 84นะครับเก้าอี้เป็นของคุณนะครับ
นับหนึ่งครับนับหนึ่งครับนับสองครับ
นับ
โอเคครับผ่านครับไม่มีคนมาครับผม
ตัวเล็กมาครับตัวเล็กมา
มาแล้วมาแล้วมา นี่ครับนี่เราจะต้องครับ
เหลือง89เก้าอี้ตัวนี้เป็นของท่านครับผมมารับหน้าเวทีได้เลยยกมือ
89นับสองครับ อยู่นี่ครับ
เหลือง63ครับเสาเป็นของคุณนะครับยกมือแล้วมาหน้าเวทีด่วนเลย เหลือง47ครับผมใครอยู่ในมือท่านมาเลยครับมาหน้าเวทีเลยครับขอบคุณครับ
47ครับหนึ่งครับ 47 นับสองครับ ผมครับ
เวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับรางวัลใหญ่ประจำงานนี้นะครับ
รางวัลนี้เชื่อว่า
รางวัลนี้ มีมูลค่า 4,600 บาทนะครับ
สีชมพูสอง
สอง
สอง
สีชมพูที่มี 2นำ
สอง สองสี่นับหนึ่งครับ
สีชมพู 24
สองสี่
สองสี่นับสองครับสองสี่สองมาครับ
ครับใครอยู่ในมือมาเลยครับยกมือมาเลย สีชมพู
โอ้โห
เลย
ไฮไลท์ของงานเลยครับพี่
ยินดีด้วยจริงๆครับผม
ดีด้วยจริงๆอ๋อรู้สึกว่าพี่เขาทำ YouTube ด้วยหรือเปล่าครับ ติดตามพี่เขาได้นะครับฝากช่องได้ครับฝากช่องนะครับเชียร์นะครับ เพราะว่าผมก็แอบดูพี่เขาอยู่ครับ
ตามไปกดไลค์กด Subscribe กันได้
เราก็ยินดีด้วยครับพี่
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เที่ยงคืนนะคะทุกคนอุณหภูมิประมาณ 23 องศานะ บรรยากาศดีมากแล้วก็ลมดีมากเลยค่ะ ทั้งกลางวันกลางคืนมีลมตลอดเวลาจริงๆ ยุงไม่ค่อยมีนะคะ ยุงน้อยมาก มดไม่เจอแมลงไม่เจอ ตุ๊กแกไม่เจอ งานโคแมนก็เพิ่งเลิกไปเมื่อตอน 5 ทุ่มครึ่ง ถึงแม้ว่างานเนี้ยก็คือคนจะเยอะจะเต็มแต่ว่าทุกคนก็คือรักษาระยะห่างทำตามกฎใส่แมส แล้วก็งานเนี้ยก่อนจะเข้ามาเขาจะมีให้ตรวจ ATK แล้วก็ดูหลักฐานการฉีดวัคซีนด้วย ค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งเลย ยังไงเดี๋ยวแพรจะพาชมบรรยากาศตอนกลางคืน แล้วก็มาเจอกันตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ฝันดีค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
เจอกันเนาะเจอกันครับพี่
เจอกันค่ะพี่ตั๊ก เป็นทุกอย่างให้เราแล้ว ทั้งกางเต็นท์ทั้งทำกับข้าว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในทริปหน้า ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ อุณหภูมิประมาณ 33 องศานะคะทุกคน บรรยากาศที่นี่เรียกว่าดีมากเลยนะ
ครับ
แต่ว่าเขาจะมีทั้งโซนที่ร่มแล้วก็โซนที่ร้อนนะ
ครับ
อย่างเนี้ยด้านหลังแพเนี่ยอันนี้จะเป็นโซน A ที่มันอยู่ตรงริมน้ำแต่ยังไม่ถึงขั้นลงไปข้างล่างตรงนั้นตรงธารน้ำนะคะ
อืม มีริมน้ำกว่านี้อีก
ใช่ อันนี้คือโซนที่ริมน้ำแต่เป็นพื้นหญ้า
ครับ
ก็จะมีแบบร้อนร่มเป็นหย่อมๆ
อืม
แต่โซนที่แพกลางอะประมาณ A4 A5 เนี่ย
ครับ
ร่มตลอดนะ แต่ถ้าเป็นโซน
อ่า
B โซน B ก็คือโซนตรงเนี้ย
อืม
อันนี้ก็จะ ร้อน
อืม
ค่อนข้างร้อนนะ
ครับ
ก็เลือกเอาเนอะว่าจะยังไง
อืม
เพราะว่าแดดนะคะ แดดจะตกตรงฝั่งลำธารฝั่งหน้าเต็นท์ เอ้ย
ครับ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แดดตกตรงนี้ ส่วนจะขึ้นตรงฝั่งข้างหลังเต็นท์ก็คือฝั่งทางนี้
ครับ
ที่นี่ถือว่า
ดีเนาะ
ดีนะ
ห้องน้ำก็คือสะอาดมาก
ใช่ จุดเด่นเลยคือห้องน้ำสะอาดและกว้างมาก แล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วย
อืม
ซึ่งปกติเราหายากมากนะดันร้านที่มีไดร์เป่าผมอะ
ครับ
แต่อันนี้ก็คือมี
เครื่อง
น้ำ
ทำน้ำอุ่นก็อุ่นจริง
อุ่นจริง
ไม่มีตุ๊กแกด้วย
ไม่มีตุ๊กแกแต่ว่า มีเครื่องทำน้ำอุ่น
อืม
แล้วก็มีพัดลมด้วย
อ่า
<laughs> ถ้าหน้าหนาวก็คืออาบน้ำอุ่นไป มีพัดลมเป่าหัวไป
อืม
ก็จะเย็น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 ๆด้วยนะ
<laughs>
แต่ถ้าหน้าร้อนอย่างเงี้ย นั่งเข้าห้องน้ำแล้วมีพัดลมนี่ก็คือฟินเลยนะ
อืม
คือเมื่อคืนเป็นงานของกลุ่มโคแมนใช่ไหม
ครับ
ถือว่าเป็นงานที่อบอุ่นนะ รู้จักพี่ๆหลายๆคนเลย
อืม ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะเป็นกั่นเองนะ
แล้วก็ ใช เป็นกันเอง แล้วพี่ๆหลายคนก็น่ารัก
ให้ความรู้สึกสบายใจอ่ะ
ใช่
เหมือนพบปะพี่น้องอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แพรขอปิดคลิปด้วยภาพวิวหน้าเต็นท์บางจุดนะคะ และที่สำคัญใครจะมาที่นี่ อย่าลืมแจ้งทางเพจ Wayo Camp Life ว่ามาจากแพรวีย่าพาเที่ยว เพื่อรับส่วนลดการจองล็อก 200 บาทนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคน
Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night.
Yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah.